ถ้าแก้แก้อะไรบ้าง
อ่าโอเค ถ้าสองประเด็นนี้ผ่านใช่ไหมก็มาสู่กระบวนการร่าง
ค่ะ
รัฐธรรมนูญแล้วก็แก้ตามที่นั่นไป แล้วก็ตามที่ที่เสนอประเด็นไว้ แล้วก็ต้องนำกลับมาอีกรอบหนึ่งถามประชาชนว่าเนี่ยตามที่แก้แล้วเนี่ยเอาตามนี้ไหม
ตกลงไหม
เพราะนี่นี่คือนี่นี่คือหลักนะ นี่คือหลักเรื่องอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย
ค่ะ
คุณต้องกลับมาทำสองครั้งซึ่งคุณทักษิณเขาไม่เอาไง
อืม
เขาไม่เอาก็ถึงถึงได้ต้องมาเริ่มด้วยการแก้รายมาตรา
เขาก็เลยจะแก้มาตราหกสิบแปด อืม
ที่แก้รายมาตราสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือ การใช้สิทธิตามมาตราหกสิบแปดดังนั้นจึงต้องตัดสิทธิตามมาตราหกสิบแปดนะ
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์หมอถอนหายใจแล้วค่ะทำไม
ครับ
ท่านสวลืมดูดวงเขาหรือเปล่า
คะ
ครับ
เนี่ย
ทำไมอะคะ
ดูดวงคนดูต้นเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ดูครับเพราะรู้ว่าเขาทำอยู่แล้ว
ไม่เขาต้องรีบเพราะว่าเขาต้องรีบ
อ๋ออ๋อ
เพราะดวง
ทำไมคะ
อ๋ออ๋อ
เขามันจูมาก
เขาจะมี
คือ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 เรื่องดวงเนี่ย
กุดแล้วเหรอคะ
อืม
พอผมเองผมผมเห็นนะฮะแต่แต่แต่ก็ไม่อยากจะไปแช่งเขา
ครับ ไม่แช่ง ผมคือมีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่า อาจารย์หมอผมจะบอกให้นะดวงอิตานี่มันจูมากผมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดหยาบคายนะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าสั้นไม่ใช่พูดถึงไอ้ตัวนั้น
อ่า
เออ
โอเคโอเค
บอก
ดวงกุดเริ่มกุดละ
เออบอกว่าพงกุฎ
ค่ะ
นะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาประกาศเขาลงไปตรงนั้นเลยครับ
ครับ
เพราะว่าดวงมันชี้ไปที่อวัยวะเพศเลย
ทำไมอะคะ
เออผมก็บอกบอกเขาว่าจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็พูดเถอะเขาบอกว่า
อืม
ไม่ ภาษาโหรไม่มีมะเร็งต่อมลูกหมาก
ค่ะ
คือคืออย่างเงี้ยอาจารย์หมอ
อืม
ในดวงเขาเนี่ยลัคนาอยู่ไหนเราอย่าไปพูดนะ
ค่ะ
เอออย่าไปพูด
ไม่พูดเดี๋ยวไปแจ้งเขา
อืมอืมใช่เดี๋ยวจะว่า
เออ
ในดวงเขาเนี่ยมีดาว
แช่ง
ห้ามดูตายเราเป็นโหรห้ามดูตายแต่
เสาร์ อ่าห้ามดูตาย ในดวง
อืม
ดูป่วยได้
ในดวงของเขาเนี่ยนะฮะในดวงของเขาเนี่ย
ค่ะ
เออ
มีดาวศุกร์และดาวเสาร์
แล้วหมายความว่า
อยู่ในเรือนสิงห์ในราศีสิงห์
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยดาวเสาร์และราหูเนี่ยอยู่ในในเรือนศุกร์
ค่ะ
อืม
เสาร์ศุกร์
อืม
นะครับสองตัวเนี่ย
ครับ เออ
ครอบครัวยังแตกสลาย
ไม่เขาแกล้งแกล้งแตก
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วมันไปอยู่ในตำแหน่งอวัยวะเพศ
อืมแล้ว
เออถูกถูก
ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเนี้ยอวัยวะเพศ
ค่ะ
เขาถึงว่าดาวบาปพระเคราะห์มันมาอยู่ตรงนั้นแล้วมันส่งผล
ให้เจ็บป่วย
ห้ามบอกว่าตายแต่ว่าป่วยได้
อามันป่วยเพราะ
อ๋อให้เจ็บ
เออ
พอดาวสองตัวเมื่อกี้เราเราพูดไปคชั่วโมงที่แล้ว
ป่วย
เนี่ย
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้ว
ผมเพิ่ง
อาทิตย์ที่แล้ว
ว่าดาวสองตัวนี้มันขบกัน
ค่ะใช่เดินสวนทางมา
มันเดินเข้าหากัน เมื่อองศามันได้เนี่ย
มาพอดี
อืม
มันก็ป๊อกพอดีแหละครับ
อาจารย์เขาบอกว่าดวงมันจูผมนึกบอกอยู่อย่าพูดหยาบ
อ๋อ
ไม่พอเดี๋ยวอาจารย์
คาย
อ๋อ
อาจารย์หมอบอกบอกดวงมันจู
เออเดือมันกุด
อ่าอ่า
ผมก็คิดถึงไอ้จู
ก็
อ๋อไม่ใช่แต่ก็ใช่แหละ
พอพูดตั้งนานท่านก็บอกก็เหมือนกันแหละโอ้ ผมก็ตกใจหมด
ก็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 แน่พอถึงไอ้จูเราก็ต้องไปดูตำแหน่งอวัยวะดี
ค่ะ
เนี่ยว่าบอก
ฮะใช่ไหม
อืม
เด็กๆอย่าฟังนะต้องต้องถามผู้ใหญ่ก่อนนะว่าแปลว่าอะไรนะลูก
หมายความว่าอะไร
แล้ว
เออ
อืม
คือตำแหน่งฮะดาวบาปพระเคราะห์มันไปอยู่ครับ
นะนะ
ค่ะ
เขาถึงต้องเร่งไง ผมว่านะเขาต้องเร่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ดาวบาปพระเคราะห์มาอยู่ตรงนั้น
พูดพูดอย่างนี้แล้วก็อาจจะทำให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมทั้งสองท่านอยู่ อาจจะใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ทัน
สงกรานต์ปีนี้อย่างน้อยก็มีมีสิ่งที่
ของขวัญวันสงกรานต์ไ
ใช่ไหมคะอ่า
ประโลม
ง
ประโลมใจในวันสงกรานต์ของ
เออ
ค่ะ
คนไทยนะครับ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่หวงห่วงนะครับ
ว่า อ่า
หวงห่วงว่าคนที่เป็นเป็น
ตัวต้นเหตุของความปั่นป่วนเนี่ยแหละ
ต้นเหตุ ครับ
อืม
เขากำลังจะกุดอยู่
ใช่
ครับ
ใช่ใช่
อืม นะคะแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามมีความหวังขึ้นมาได้แล้ว
อืม
แต่ว่าณวันนี้สิ่งที่จะเตือนท่านผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งจริงๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเตือนไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
อยากจะให้ทั้งสองท่านช่วยย้ำอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะหมดเวลาว่า ณวันนี้ประชาชนควรที่จะต้อง จดจ้องอะไรเป็นพิเศษคะอาจารย์หมอ
ผมจะบอกให้นะตอนนี้ระวังที่สุดเลยเงินทองของนอกกายนะ ข้าวปลานะของจริงนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้าวปลาอาหารถ้าเราปลูกเองอะไรได้เก็บเก็บไว้มั่งอย่าไปหมูหมื่นห้าหมื่นห้าหมดเดี๋ยวไม่มีกินนะผมบอกให้
ครับ
อืมให้เตรียมให้พร้อมเรื่องความอดอยาก
โอ้จริงๆ ใช่
ผม
ถูก
ครับ ผมก็ยืนยันว่าปีนี้ข้าวยากหมากแพง
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการเมืองก็มันรุ่มเร้า อย่าเผลอนะครับโดยเฉพาะสงกรานต์เนี่ยถ้าคุณเผลอเมื่อไหร่เนี่ย กระบวนการในการแก้กฎหมายก็จะเกิดขึ้นและประชาชนก็จะต้องออกมาครับอย่างน้อยๆบอกเขาไม่เอาอะไรอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นผู้ของตนสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆแล้วก็
อืม
แผ่ส่วนกุศลให้กับคนที่เขาทำดี
ค่ะ
นะครับส่วนคนที่ไม่ดีนะท่านจะทำไงก็เรื่องของท่าน
ก็กรวดน้ำไปให้ละกันค่ะ
ครับครับนะครับ
กรวดน้ำคว่ำคว่ำคว่ำขันไปนะคะ
แล้วเราเราคงคงต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยแม่พระธรณีแม่พระคงคาพระเพิงพระพายนะครับเอาทั้งหมดแม่พระโพธิ์ศพด้วยตอนนี้ทั้งห้าแม่นะครับต้องอาศัยท่านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่อาศัยตัวเขาด้วย
มาช่วย
ครับผม
ช่วยทำเร็วเยอะ
ครับ
อ๋อ จะได้ไปเร็วๆ
ๆเราได้ไปเร็วแล้ว
จะได้ส่งผลเร็วๆ
เราเรา
อืม
เราผมเรียนนะครับว่า เราช่วยกันจับตาแล้วช่วยกันพูดนะครับเดี๋ยวพยานหลักฐานต่างๆจะปรากฏเนื่องจากว่าดาวพุธดาวศุกร์สองตัวเนี้ยมันปรากฏชัดเจนละในตำแหน่งที่มันสร้างความวินาศให้กับ
ค่ะ
กับคนทำได้
อืม
พยานหลักฐานที่เป็นหลักฐานมันจะปรากฏ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงต่อไปก็จะไปติดตามนะคะ การถ่ายทอดสดในการเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทยค่ะ และก็ทุกๆท่านคะ เราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้การกอบกู้ราชอาณาจักรไทยเป็นผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องสมานสามัคคี แล้วก็ต้องพึงระวังตัว แล้วก็มีสติตลอดเวลาค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะ อดีตสววรินทร์เทียมจรัส และอาจารย์หมอสุวัฒน์สินสุวงศ์ต้องลาไปก่อน ขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ
ดีครับ